สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับวันนี้พบกับรายการน้องป๊อบชวนชิมนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดนะเพื่อที่จะทำเมนูเมนูหนึ่งก็คือสุกี้นะครับวันนี้นะตอนนี้เราอยู่มีแม่ครัวที่เสนอ ว่าวันนี้เราจะทำสุกี้ไหม
เอาหมดแล้วเหรอคะ
แต่เธอยังไม่มั่นใจในฝีมือว่าวันนี้จะออกมาอร่อยหรือเปล่า
ไม่อยู่แล้วไม่ได้ทำนานแล้วเฉย
หน้าแสงจ้ามาก
ๆมองไม่เห็น
แล้ววันนี้เรามี นักชิมชื่อดังนะที่จะมาเป็นผู้พิสูจน์ว่า สุกี้วันนี้ผ่านหรือเปล่า
อาจารย์ยิ่งเสือกเองค่ะ
ยิ่งเสือก
ยิง หยอก
ตอนนี้เราอยู่ในตลาดล่างของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ใส่ด้วยค่ะ เท่าไหร่คะ
ก็มาช้อปปิ้งผักกัน นะฮะ
อร่อย ขออย่าบอกตลาด
งบในการทำสุกี้วันนี้ประมาณ 30,000 บาทด้วยกัน
กินไม่นั่ง คนขายถือไหม ซื้อไก่ไปด้วยนะป๊อปทำไอ้ฟัก
ซื้อให้ด้วยสิ ให้ดูบรรยากาศตลาดของที่นี่กัน ก็ค่อนข้าง ของเยอะเลยทีเดียว ซื้อไปดิ
ค่ะ
โอ้ยฉันอยากกินปลาหมึกอ่ะ
กุ้งขายยังไงอะคะ เนี่ยโลเท่าไหร่
ตอนนี้เรามาซื้อกุ้งนะครับ ซื้อกุ้งโดยพี่กุ้ง
อันนี้อะไรใหญ่เท่าไหร่ ใหญ่เท่าไหร่เล็กเท่าไหร่เอาเล็ก 280ค่ะพี่ตัวเล็ก190 180
ไม่ต่อย
แกะแล้วหรือว่าแกะเลยดีกว่านั่นแหละค่ะ แยกเลยค่ะ แกะอ๋อจะแกะไว้ได้
สดเปล่า
ค่ะ แต่แบบ แต่นั้นหนูใส่แต่กุ้งนี่เอาแบบนี้ดีกว่า
แบบสีขาวไหม โอ้ยเราจำที่ชลบุรีได้ ที่มันหั่นไม่ไหวอะพี่
อันนี้โลเท่าไหร่อะคะ มันกินไม่ไหวจริงๆโอ้แต่ที่ชนอร่อยมากอะ
ที่อ่างศิลาเข้ามา
นั่นแหละนั่น
ร้าน
โอ้นั่นน่ะสดมากเลย
แหละนั่นแหละเราไปซื้อมาแล้วก็แต่เรามาย่างเองอะ
ที่มงคลฟาร์ม
ย่างกลางคืน
ย่างริมทะเลอ่ะ
เห็นชุดยัง
ยัง
โอ๊ะมันอร่อย
ให้ดูปลาหมึก
ที่ไปรอบที่แล้วอ่ะ
ไปซื้อกุ้งมาแล้วก็ซื้อปลาหมึกแต่ปลาหมึกไม่ถูกใจเท่า
ข้าวกุ้ง
กุ้ง กุ้งเอาหวานอย่างนี้เลยอ่ะแบบสุดยอด
สดก็พี่กุ้ง
นี่แบบ
เริ่มถ่ายกี่นาทีนะ
3 นาที เดี๋ยวเราไปพบกับคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ
จบ